การเจิมเสริมสิริมงคลที่วัดจันทร์แห่งนี้ท่านที่มีศรัทธาในองค์พ่อแก่และมากราบไหว้หัวใจสำคัญของการมาเจิมที่นี่ไว้อย่างหนึ่งว่าเจิมไปให้เนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลเจิมให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ท่านไปพึงระลึกสำนึกเอาไว้ว่าเราได้รับของดีไปแล้วของดีในที่นี้ก็คือกุศโลบายที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แทรกความเชื่อพิธีกรรมศาสตร์ต่างๆเป็นมงคลให้กับศิษยานุศิษย์ที่ได้มาเจิมเสริมสิริมงคลไปแล้วเราเจิมไปแล้วได้ของดีไปแล้วเราก็ต้องมีวิธีรักษาในที่นี้ก็คือรักษาจิตรักษาใจของเราให้ดีให้มีกำลังจิตมีกำลังใจต่อสู้ฟันฝ่าดำเนินชีวิตอย่างมีสติระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เราได้มาเสริมสิริมงคลไปเจิมไปแล้วรู้จักประหยัดอดออมทำมาหากินรักษาประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ดีใช้ชีวิตความเป็นอยู่ให้มันสมถะเรียบง่ายไม่ฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมรู้จักคบมิตรก็เป็นมงคลแก่ตัวท่านทั้งหลายเองทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไม่ทิ้งหลักธรรมของทางพระพุทธศาสนาศรัทธาอย่างมีสติไม่ลุ่มหลงงมงายใช้ชีวิตให้ถูกต้องตามครรลองของธรรมมีหลักธรรมที่คอยประคับประคองเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเจิมเสริมมงคลเกิดขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วก็อย่าลืมหมั่นสร้างกุศลส่งเสริมกำลังบุญกำลังวาสนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ฝากเอาไว้ทุกคนทุกท่าน